น้องทั้งสองคนไม่สบาย ในส่วนของชาลีต้องการพักผ่อนที่เพียงพอ ส่วนกามินได้รับการรักษาฉีดยาเรียบร้อยแล้ว และเมื่อข้อความดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น หายไวๆค่ะ ร่างกายต้องการพักผ่อน เพื่อซ่อมแซมร่างกาย นอนเยอะๆนะคะ ขอให้หายป่วยเร็วๆจ้า พักผ่อนเยอะๆทั้งคู่เลยจ้า หายไวๆนะคะทั้งสองคน หายไวๆนะคะ กามิน ชาลี แต่ล่าสุดเพจเราคือด้อมกามินและชาลี ก็ได้แจ้งข่าวด่วนมาว่า ประกาศประกาศ ข่าวล่าสุด บอกกามินไม่ได้ป่วยนะคะ ทุกคนสบายดี มีคนพยายามส่งข่าวปลอมมา ถือว่าเป็นข่าวดี กามินชาลีไม่ได้ป่วย สบายใจกันได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าได้ยินแบบนี้ก็สบายใจเลยค่ะ เพราะตอนแรกมีข่าวออกมาว่ากามินฉีดยาด้วย ยิ่งทำให้แฟนคลับยิ่งเป็นกังวลกันมาก